เตรียมจอมาซ่อม เปลี่ยนจอใหม่ให้กับลูกค้านะครับกล้องวงจรปิด จอพังนะครับ อายุการใช้งาน 4 ปีพอดีนะครับ นี่ มาแบบไวเลยครับ กระเป๋าเครื่องมือ เป้จอนะครับ แค่นี้ก็ทำงานได้แล้วครับ ครับ จอ กล้องวงจรปิดตัวนี้ก็เสียนะครับ เสียบไฟเข้าแล้วปกติจะต้องมี ไฟขึ้นตรงนี้นะครับ แต่นี่คือ ดับถาวรเลย เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ใช้สายเดิมนะครับ HDMI ใส่ขาเดิมนะครับ เปลี่ยนกันเลย ถอดจอเก่ามาแล้วก็ย้ายขาจับนะครับ มาใส่กับจอใหม่นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แขวนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็รอแค่เสียบสายนะครับ เรียบร้อยจัดทรงได้ นี่ครับปรับก้มเงยได้ ที่เห็นนี่คือจอเราแขวนอยู่นะครับ ให้ดูข้างหลังนี่ขาแขวนแบบนี้นะครับ สาย HDMI สายไฟเลี้ยงจอนะครับ เรียบร้อยครับผม อาการจอเสียนะครับ ก็เปลี่ยนจอให้ลูกค้าแล้ว ตัวนี้คือเครื่อง HiView 16 Channel นะครับ แต่ว่าเราสามารถจะ add เพิ่มกล้อง IP ได้ถึงอีก 8 Channel นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 เท่ากับว่าได้ 16 Analog นะครับกับอีก 8 IP ก็ได้เป็น สูงสุดอยู่ที่ 24 ช่องนะครับ ซื้อเครื่อง 16 Channel แต่ว่าสามารถ เพิ่มกล้องได้ถึง 24 ตัวนะครับ เรียบร้อยครับผม ส่งงานครับ